สวัสดีครับ คืนนี้นะครับพามาดูนะครับผม จักรยานของผมเองนะครับเป็นชุดขับ นะครับ เอส แอล เอ็กซ์ นะครับผมเฟืองหลังเนี่ยนะครับเป็น สิบเอ็ด speed นะครับ สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับข้างหน้าเป็นใบ สามสิบแปด นะครับผมเป็นใบเบี้ยว นะครับ การใส่เกียร์นะครับลื่นนะครับผมไม่มีปัญหา นะครับ ใบเบี้ยวดีอย่างไรนะฮะใบเบี้ยวดีตรงที่ว่า มันเหมือนกับเป็นแบบแฟชั่นอีกอย่างหนึ่ง เนาะ ก็เท่านั้นเองนะครับแฟชั่นนะฮะสวยๆ เนาะ ก็ประมาณนี้ นะครับถามว่ามีกำลังเตะไหมนิดเดียวนะครับ ใช้ใบกลมจะดีกว่านะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนตังค์ซื้อใหม่ด้วยนะครับ นี่นะฮะโกโก้เก๋ๆนะครับสไตล์กะทิ นะครับ